ถึงเรื่องราวละครของเรา
ค่ะ
คือจริงเดี๋ยวนี้มันมีการ์ตูนหลาย ๆ อย่าง
อ่า
นะมีการ์ตูนญี่ปุ่นอันนึงที่มีแมวอะแมวสีสีมีกระเป๋า
อ๋อ กลมๆ
กลม
แล้วก็มีคนนั้นคนนี้เต็มไปหมดเลยไหมคะ
ๆเต็มที่เลย
มากันหมด
แต่มาในร่างของใครก็ไม่รู้นะ
อู้ตาย และละครสามช่าสนับสนุนโดย Sunsilk Co-Creation ค่ะ
เสนอเรื่องแมวหุ่นยนต์กับกระเป๋าวิเศษ
เราเองมีชื่อว่าชันโต อยู่ที่บ้านนี้อยู่สามคนอยู่กับคุณแม่ แล้วก็อีกคนหนึ่งชื่อว่าแมงม่อนคิดอะไรไม่ได้คิดไม่ออกทำไม่ถูกก็ต้องมาหาแมงม่อนเพราะแมงม่อนเนี่ย เป็นเป็นคนที่พิเศษมีของในพุงเยอะแยะมากเลย เดี๋ยวเราต้องเรียกแมงม่อนหน่อยผู้อาศัย ผู้อาศัย แมงม่อน
こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢叶えてくれる。とっても大好きドラえもん。
ตอน ความกล้าหาญของเด็กชายขี้แย
ออกยังไงอ่ะ
เก้าอี้ไง
กูก้าวไม่ได้ รู้แล้วเนี่ยคือเออเออเก้าอี้
อ่า
แต่เขาเนี่ยเออก้าวไม่ได้ ชนะโตมาช่วยหน่อย เป็นตัวที่ร้อยแปดแล้ว
นี่ไปพังบ้านเดี๋ยวแม่กลับมาก็ว่าออก
อืมไอ้เรื่องอื่นเนี่ยอย่าเพิ่งพูดถึงเออถามก่อนว่าเออจะล้างออกไหม มีอะไรให้ช่วยเหรอชนะโต
ก็
เรื่องผู้หญิงอีกหรือเปล่า เข้าบ้านไม่ได้อีกแล้ว
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ เครื่องช่วยให้หายคัน
หายคันเลย
เห็นป่ะ
แต่เจ็บ
แล้วทำไมไม่ไปเรียนวันนี้
เหนื่อย
เอาอีกแล้วเกงเรียนแล้วเมื่อไหร่จะจบสักทีเนี่ยป สี่ มาสิบปีแล้วเนี่ย มีอะไรให้ช่วย
ฉันนั่งขัดสมาธิหน่อย เออ
ถ้าเอาอันนี้ออกได้นะขัดสมาธิได้เลย
อะไรอ่ะ
แป๊บเดียวได้ปะ ดูรู้ซิปรู้ซิป
เอ้ย
แป๊บเดียวเลย
ลำบักลำบนนะมึงนี่นะ
มึงไม่แก้กูเลยได้เท่ง ได้แล้ว
เออ
เออสบายแล้ว ต่อไปไม่เอาแล้วไม่เอาโฟมไม่เอาแล้วอ้าวกลัว
เดี๋ยว
เฮ้ย ไปปัดมันก็เละดิ
ไม่เละ
โอ้กูแต่งชั่วโมงกว่าเนี่ยอ้าว กลัว
อยู่ที่ญี่ปุ่นหิมะต้องตก
มึงก็รู้ว่าโยนใส่มันก็ต้องติดอะเท่ง
แมงม่อนเอาของพิเศษมาหน่อยสิ
เครียดใช่ไหม
เครียด
เครื่องช่วยให้หายเครียด หายเครียดหรือยัง
เครียดกว่าเก่าอีก ไม่เอา
เอาขึ้นมึงก็หาอะไรเล่นดิ ลองดู นะ เห็นนะ หายเครียดยัง
เครียดกว่าเก่า
เอาอีกอะง่วงใช่ไหมเนี่ย
ง่วงเลย
เครื่องช่วยตื่นตัว
อะไรคืออะไรอ่ะ
เอว
มันจะไม่ตื่นตัวได้ไงอ่ะ
ง่วงไง
เออ เฮ้ย
ตื่นตัวตลอดเวลา
ตื่นตัว
กูว่าแค่เล่นๆเนี่ย
เมื่อกี้มันหลุดมือ
กูก็ทำหลุด โอเคไหม
เอาไปเครื่องดนตรีดีกว่า
ดนตรีไทย ไร้เครื่องเป่า
มีเอาไหมเอามาเอาเป็นเป็นวงเลย
เครื่องดนตรีสมทบ
เดี๋ยวแมงม่อนเป่านะ
ครับ
เดี๋ยวชนะตุจะให้จังหวะ
ได้เลย เริ่มรำคาญแล้วอ่ะนี่มีเรื่องอะไรให้ช่วย
เนี่ยก็กลัวแม่จะรู้ไงว่าสอบตกอ่ะ
แม่ให้ไปเรียนแล้วไม่เรียน
ใช่
ก็ไม่เห็นเป็นไรแล้วก็ไม่ต้องบอกแม่แค่นั้นเอง
ไม่บอกไงเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูมาจะว่าไงอ่ะ
อาจารย์จะมาที่บ้านเหรอเนี่ย
ใช่
ชนะตัว
แม่มาแล้ว เครื่องมองไม่เห็น
ดูสิข้าวของเกะกะไปหมด รองเท้าใครเนี่ย
โอ๊ย หนังสองหนังสือวุ่นวายหมดเลย เฮ้ยทำไมไม่เก็บเข้าที่นะ แม่ต้องเหนื่อยอีกนานไหม
ตาสว่าง
ว้าย นั่งงี้เหรอ
อยู่นี่เองแม่
แมงม่อง ตื่นเช้ามาไม่เอาชาตุไปโรงเรียน
โอ้ไม่ยอมไปเลยแม่บ่นเท่าไหร่ก็ไม่ไปเนี่ย
อย่าไปบอกแม่ดิ
การเรียนเป็นไงบ้าง
ก็
ได้อะไรได้อะไรบอกไว้
ภาษาอังกฤษ
โอ้เก่งมากแม่
ครับแม่
โอ้ภาษาจีน
ฝรั่งไทยจีนเวียดนามนี่ได้มาหมดแล้ว
ได้ภาษา
ได้ทุกประเทศ
หมายถึงได้ผู้หญิง
ภาษา
เออ
คุณครูโทรมาเมื่อวานบอกว่าจะมาคุยเรื่องเรียน
โอ้โกหกไม่ได้เลยอะ
เอาไงดีวะเนี่ย
ถ้าอาจารย์มา
อืมปรึกษาอะไรกัน
จะปรึกษาเหรอ
อืม
แม่ยังได้ยินอยู่ปรึกษาได้ไงเรา
ทำให้แม่ไม่ได้ยินดิ
หูหนวกชั่วขณะ
แม่
อืม
อืม
ต้องสองครั้งไง
เอออืม
หูหนวกชั่วขณะ
แม่ แม่ ได้ยินแล้ว
ต้องทำไงวะเนี่ย
อืม
อ๋อ
มันต้องไม่สบายแล้วล่ะยาช่วยให้ท้องเสีย
นี่มันพะโล้
ก็เนี่ยมึงท้องเสียแน่นอน
ทำไมอ่ะ
เจ็ดวันแล้วเนี่ย
ไม่เอา ปวดหัวปวดหัวดีกว่า
เครื่องช่วยให้ปวดหัว
แม่
เป็นไงลูก
ปวดหัวกันไม่รู้เนี่ย
นั่งอยู่ดีๆทำไมปวดหัว
เขาไม่สบายมั้งแม่
อยู่อยู่อยู่นี่ก็ตุ๊บมาเลยแม่
แม่ม่าไปเอายามามียาแก้ปวดหัวอยู่
มีเหรอแม่
นั่นไงวางอยู่นั่นไงนั่นน่ะบนบนตู้นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ อ่าดีนะเนี่ยโชคดีนะปวดหัวถ้าปวดท้องละยาไม่มีนะเนี่ยต้องไปโรงพยาบาลละ เฮ้อ กินลูกสองเม็ดลูกแล้วแม่อ่านให้ฟังลูก
ดันมี ดันมียาอีกแล้วโถ่เอ้ย
นี่ไงลูกนี่นี่นี่
พูดกับตัวเองไม่รู้จักหยุด งั้นพูดคนเดียวทั้งวันแหละ
โอ้ยวันๆเหมือนอยู่คนเดียวลูกเต้าไม่อยู่
ไม่หยุดหรอก
ต้องซักผ้าถูบ้านทำกับข้าวไม่สนใจใคร
ครับ ถ้ามันพูดไม่หยุดเนี่ยเราสองคนจะไม่ได้คุยอะไรเลยนะ เออแล้วเรื่องใช้ไปด้วย
หยุด เอางี้แล้วกัน
นี่เอาไงอ่ะ
ลูกอมดีร้าย
ลูกอมอะไรนะ
ดีร้ายถ้าเวลาเราพูดดีจะเป็นร้ายถ้าพูดร้ายจะกลายเป็นดี
แม่เนี่ยลูกอมกันเบาหวานแม่
มีลูกอมกันเบาหวานเหรอลูก
มีครับแม่
กินต้องกินต้องกินแม่ อืม นี่พูดร้ายกลายเป็นพูดดีเลยนะ
แม่เนี่ยเป็นคนขี้เหร่แล้วแม่ฮะ
อย่ามาชมสิลูก
แม่เป็นคนไม่มีมารยาทแม่อะ พูดร้ายกลายเป็นดี
จึงพูดดีกลายเป็นร้ายร้ายกลายเป็นดีดีกลายเป็นร้าย ใครมากดกิ่งเนี่ย
มีใครอยู่ไหมคะ
เฮ้ย เราอยู่ในบ้าน
ในบ้านแม่
ขอโทษนะครับอ่านี่บ้านชนะตู่ป่ะครับ
อ๋อใช่ค่ะ
งั้นผมกลับก่อนนะครับ
โชคดีนะคะ
มาหาใครวะเนี่ย
เอ๊ะ
ใช่นี่ว่า
เขามาหาเรานะ อาจารย์
อาจารย์มา
จ้าวันนี้
อ้าวไฮ
หลังหลังคารั่วนะคะ
ไฮ ไฮ
เชิญอาจารย์ค่ะ
นี่เธอทำไมเหลวไหลไม่ยอมไปโรงเรียนเพื่อนเขารอเธออยู่และที่สำคัญตอนนี้ผลการสอบปลายภาคออกมาแล้วคะแนนเต็มหนึ่งร้อยคะแนนได้เพียงสองคะแนน
ค่ะ อุ้ยตายแล้ว เป็นแม่ก็ปลื้มอกปลื้มใจค่ะ ดีมากเลยลูกขา
คุณแม่ไม่เดือดเนื้อร้อนใจเลยเหรอครับ
จะร้อนทำไมล่ะคะอากาศมันเย็น
อ้าว แต่นี่คือลูกคุณแม่นะครับ
ลูกชายคนเดียวหัวแก้วหัวขวดเลยจ้ะ
โอ้แหวน
ถ้าเขาสอบตกอีกครั้งเนี่ยเขาจะต้อง
ก็ทีก็ถือว่าเขาเป็นเพื่อนกับครู
ฮะ
อาจารย์มีธุระแค่นี้ใช่ไหมคะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมก็อยากฝากคุณแม่ไว้และที่สำคัญแต่มีเรื่องหนึ่งที่ชมเชยก็คือว่า
ค่ะ
เขาเนี่ย พาหมาข้ามถนนเก่งมาก
ทำไมทำอย่างนี้อะลูก พาหมาข้ามถนนได้ยังไงอะลูกเอ้ย หมามันก็จะเดินถนนนะสินั่นโอกาสเสี่ยงตายมันก็น้อยลงอะจะมันจะตายไหมอะลูก อย่าทำอย่างนี้อีกนะ
ร้ายกลายเป็นดีไงดีกลายเป็นร้ายไง
เออเรื่องดีเรื่องเล่า
อาจารย์งั้นผมว่าอาจารย์รีบกลับดีกว่าเพราะ
ต้องเคลียร์นะต้องเคลียร์
แม่กับลูกเขาจะคุยกันนะอาจารย์
อ๋อแล้วไม่ไม่อันนี้เอาของอาหารไม่มีเลี้ยงอาจารย์อะไรเหรอลูก
โอ้ยังไงอาจารย์ก็อยู่ยาวอะอย่างนี้ต้องใช้เครื่องช่วยแล้วอะ
เครื่องอะไร
ยังไงก็ต้องกลับ
อาจารย์ไปก่อนกลับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปส่งปากซอยนะคะ
คุณแม่ส่งอาจารย์หน่อยนะ
ให้
ใช่
เอาหนูคุณแม่
ค่ะ
แฉะหมดแล้ว เอ้า
ปิดประตูค่ะ
โหเนี่ยเอ้ย
เขาไม่ได้
เมื่อกี้เปิดไว้ค่ะ
โอ้ไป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 คุณแม่
โชคดีนะคะ
เห็นไหมเนี่ยฮะ
เออไปไป
หลังมาใหม่นะคะ
ไอ้ชนะตุ หาแต่เรื่องมาเนี่ย
นี่แล้วมีอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ไอ้ไอ้ใจร้ายอ่ะ
เอ้าไอ้ใจไอ้อ้วนนะนะ
เนี่ยไอ้ใจร้ายอ่ะมันแย่งคุกกี้ฉันไปฉันทำคุกกี้จะมาให้ชิสกี้
อืม แล้วเหตุการณ์เป็นไง
ฉันน่ะไปที่โรงเรียน
อ่า
แล้วฉันก็กำลังนั่งเล่นที่ไอ้ไอ้ไอ้
พี่อะไรนะพี่ พี่ใจร้ายใช่ไหม
เนี่ยใจร้ายเราคบกันมากี่ปีแล้วเนี่ย
ยี่สิบปีแล้ว
ถึงเหรอ วันนี้เราไม่ไปโรงเรียนนะ
ทำไมอ่ะ
ก็กูไม่ไปไง เราไม่อยากไปโรงเรียนหรอกคุณครูชอบสอนวิชายากๆให้เรา
ใจ เหรอ
เออ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรอ่ะ
ฮะ โอ้นี่สื่อถามอะไรก็ให้เรานึกได้ด้วยบางทีเรานึกเราเราตอบไม่ทันน่ะ
อยากรู้ไงว่าโตขึ้นอยากทำอะไร
โตขึ้นอยากจะทำงานเกี่ยวกับการเงิน กูว่าเดี๋ยวก็อ้วกกันนะเชื่อไหม แล้วเราโตขึ้นอยากเป็นอะไร
อยากเรียนพวกสื่อสาร
สื่อสารมาเป็นผู้สื่อข่าวเหรอ
มาขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
เนี่ยนายเล่นอะไรนายไม่ค่อยปรึกษาอะไรเลย
ปรึกษาแล้วก็ไม่เคยให้คำตอบ
ให้คำตอบอยู่แล้วเนี่ยมีการบ้านในครูเอามาให้เมื่อวันก่อนในทำหรือยัง
ยังเลย
การบ้านอะไรแกเปิดดูหรือยัง
เปิดแล้ว
เป็นการบ้านอะไร
สปช
สปชแปลว่าอะไร
ก็สู้สู้นะ
โอ้โอเนสื่อเอ้ยยิ่งเลอะเทอะอ่ะ ครูให้การบ้านเป็นภาษาอังกฤษมา
อ่าภาษาอังกฤษ
จำได้ไหมเราเปิดดูแล้ว
เป๊ะ เป๊ะทุกคำ
มะม่วง
Mango
สีเหลือง
Yellow
เออภาษาอังกฤษจะไม่มีแต่สระโอนะ
ได้ไหม
ได้
พระ
มัง
พระเครื่อง
มังมอเตอร์ เนี่ย ตั้งแต่ที่เล่นมาทั้งหมดเพิ่งเข้ากันอันนี้แหละ
ไม่ไป
เพิ่งเข้ากันอันนี้แหละเออดอกไม้
Flower
ดอกซากุระ
Flower ละ พระเอก
ฮะ
พระเอก
เนี่ย โอนิสื่ออยากจะถามอะไรก็ถามมาดื้อๆเลยมันมามาเรื่องดอกไม้ก็น่าจะไปเรื่องดอกไม้ไปด้วยกัน
ก็พอดีคิดได้
พระเอก
เออ
พระเอกอะไรพระเอก ไม่ไม่รู้นายรู้พระเอกคืออะไร
มาริโอ
โดยวิชาประวัติศาสตร์นายจำได้ไหม
ก็พอได้อยู่
ประวัติศาสตร์ถามเราเลยนะเอากรีกเอาโรมันเอาต่างประเทศนะเราเราเรารู้
ฮิตเลอร์
ฮิตเลอร์เนี่ยอยู่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สี่สิบห้า เป็นสงครามโลกสิ้นสุดที่ปี สี่สิบห้า
ฮิตเลอร์นะ
ฮิตเลอร์
และฮิตทีเลีย
ฮิตเลียนี่ก็ เนี่ย มึงก็ข้ามประวัติศาสตร์โลกไปเฉยๆเลย เนี่ยมึงเล่นอะไรมึงไม่ต่อเนื่องไม่ประติดประต่อกันน่ะมันก็ต้องไปเริ่มตั้งต้นใหม่เล่นใหม่เอาใหม่อีก ชนะโตชนะโตจะไปไหน
จะไปเรียน
เอ้ยเอ็งเรียนไม่ดีอยู่แล้วไปเรียนทำไมเอ็งไม่ค่อยไปโรงเรียนเลยเอ็งจะหลบโรงเรียนหนีโรงเรียนอยู่เรื่อยเลยเดี๋ยวเราร้องเพลงให้ฟังนายจะฟังไหม
เออมาก็ดีมาฟังที่เขาร้องเพลงหน่อย
เป็นวิชาร้องเพลง
โอ้นายจะร้องได้เหรอ
วงฮิเนเอะ จะร้องวงของฮิเนเอะ
วงฮินิเอะ
อืม
วงฮิเอะมีใครเล่นมั้งอ่ะ
มีโซนิบิ
ตัวนี้มี
อ่า
มือกลอง
มือกลองโฮนิ
มือ มือ
โฮนิบิมือกลอง
มือกีตาร์ล่ะ
ซันนิเอะ
อ๋อเหรอแล้วคนร้องนำ
อืม ซูมิชิ
อืมอืมวงนี้มีกี่คนนะ
สี่ สี่คน
เหรอ
เราจะเอาเราร้องให้ฟัง
ชื่อเพลงอะไร
ชื่อเพลงฮานากิโฮตะฮะซิไซไซนามะเฮนังเงะ
ชื่อเพลงยาวจังเลย
อืมบอกว่าฉันรักเธอต่อให้ฉันตายบนภูเขาที่มีมีไฟเผาแผดฉันขนาดไหนฉันก็จะคิดถึงเธอตลอดไป
โอ้ มีเพลงเกี่ยวกับพวกภูเขาไฟไหม
มีฮิเนเอะฟูจิ
โอ
ฮิโตะอืม
้ ฮินาเอะ
ฮิเนเอะฟูจิฮิโตะอืม
ฮิโตะ
ฉันทนดูความร้อนไม่ได้ในเมื่อผู้ชายคนนั้น จะต้องตายตรงเขา
นี่มันเป็นคำคมที่มึงบ่นนะฮะ
เล่าให้ฟัง
อ๋อเหรอ
ได้ร้องให้ฟังนะ
ชิสกี้ก็จะรอเราเปล่าเนี่ย
วันนี้เอนะกันนะกุยสักกันเนนิกันนะฮะ ฮับปเตนิกาจะหาดโหนิซื้อ ฮกันนิสานะปานิสาลาคานะเอ ฮอยชิกันนะชิโน โปสุโกนิกานะเกตุปสุกิรุปตะเกนะเอ็มเครุปตะเกตันหันโก ปะปึม เป็นไงเราร้องดีไหมเอานี่อะไรเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ยเปิดดูทำไมอะเสียมารยาท
เฮ้ย นี่โอ้
ถึง
ฉันรักเธอที่สุดรู้ไหมอยากให้อะไรเธอไว้กินก่อนนอนจะได้คิดถึงนานๆโอ้ย
เฮ้ยทำไมจะให้ชิสกี้
ชิสกี้
โอ้ยอร่อยด้วยมีคุกกี้ไปฝากเขาเหรอ
เออเฮ้ยเอามากินให้ฉันก็เลยจะให้แฟนฉัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไป
เนาะขอ
ไปไป ไปเลย
เดี๋ยวฉันจะบอกกันนี่นะไปบอกกับแมงม่อน
แล้วแต่
เดี๋ยวเจอเจอฉันเนี่ย
ไปไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันช่วยเองช่วยครั้งสุดท้ายแล้วจะไม่ช่วยแกอีกเลยนะยานย้อนเวลา จะจอดแล้วจะจอดยานลงจอดแล้วยานลงจอดแล้วอ่าใกล้ถึงพื้นดินยังดูดิ
ถึงนานแล้ว
ถึงแล้วเหรอ
เออ
อ่าถึงพื้นดินแสดงว่าถึงแล้ว ยานเก็บตัวเอง
แล้วไง
ฮะ
มันยังกินคุกกี้อยู่เลย
ใจร้าย
มึงเป็นใคร แต่งหน้าแต่งตาทำไมอ่ะ
แมงม่อนไง
อืม
เป็นเพื่อนของไอ้ชนะตูเนี่ย
อืม
ไปรังแกเขาทำไม
ไม่ได้รังแกรังแกที่ไหน
อืมเอ้ยเอางี้
หืม
ฉันว่าเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวฉันใช้เครื่องช่วยของฉัน
เครื่องอะไรอ่ะ
เป็นน้ำยาเปลี่ยนเพศ
เฮ้ย
เอาฉีดใส่มันเลย
เหรอ
เฮ้ยมันชอบแกล้งเหรอวะ
อ๋อเดี๋ยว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 
โอ้ย
เองยังกลับมาอีกเหรอ
เฮ้ยอย่าไปแกล้งกันทำไมอ่ะใจละ
พาใครมาเนี่ย
เอาโดนด้วยเอ้า
ทำไมเราไม่ตอบโต้มั่งอ่ะ
น้ำยาเปลี่ยนเพศ
นี่มาทำไมอีก
เป็นไรพี่
ไม่รู้มันเป็นอะไรไม่รู้เลยเนี่ย
คนเดียวไม่ได้หรอกต้องสองคนก็แล้ว
เพื่อนมัน
มันแข็งแข็งอ่ะ นี่จำไว้นะเองทำให้ฉันสองคนเป็นผู้หญิงฉันจะกลับมาแก้แค้นแกให้ได้
นี่ไง
ฉันจะกลับมาแก้
รีบกลับมาเลย
จำไว้ไปพวกเราไปเดี๋ยวกลับมา
นี่มันไปแล้วอะ
เรียบร้อยนี่แกเอาคุกกี้ไปคืนอะไรนะ ชิซุกี้
ชิสุสุกี้
เออเอาไปคืนเขานะ
เออ อะไร
หยอก
หยอกหยอกบ้างหยอกบ้าง
โอ้ยแล้วมึงหยอกเนี่ยมึงฆ่ากูเลย
นี่
เอาคุกกี้ไปคืนชิซุกี้
รู้แล้วไงแต่ว่า ฉันไม่กล้าบอกรักชิสุกี้อ่ะ
เอ้านี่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 ฉันมีเลย
อืม
แล้วอย่าไปให้ใครนะช่วยครั้งเถอะช่วยครั้งสุดท้ายแหละ โอ้ยกูหนาว
โอ้ยจะเล่นอย่างนี้บ้าใจ โอ้ยไม่เอาเปลี่ยนเรื่องฉันไปแล้ว
เอานี่
เนี่ย ไม่เป็นผู้หญิงไม่ผู้ชายหรอก <laughs> จะเป็นหวัด
เฮ้ย โอ้ยมึงจะฉีกเข้าหูทำไมเนี่ย
เอาเข้าหัวเหรอ
เออ มันขึ้นจมูก เดี๋ยวกูไม่ให้เลยเนี่ยของวิเศษด้วย
ขอโทษหยอกกันเล่น
จะจีบชิซุกี้ใช่ไหม
เออ
ไม่ต้องพูดมากไม่ต้องพูดยากคำสองคำรู้เรื่อง
ไม่กล้าบอกรักเขาอะไรเขาอะ
พูดอะไรก็ตามใจ
เฮ้ย
อ่ะฮะอยากได้ไหม
จริง อยากได้ดิ
อ่าอยากได้ไม่ให้ ต้องบอกไม่อยากได้
เออไม่อยากได้
เออก็ไม่ต้องเอา ยันตามใจ ทำอะไรก็ได้ตามใจหมด
เอาไป แปะหน้าผากเขา
เอาแปะตัวเขาให้โดนตัวเขาแค่นั้นแหละ
ทำอะไรกันหรอ
อ๋อก็ นั่งคุยกัน
คุยเรื่องอะไร
ก็ คุยเรื่องการบ้านที่คุณครูให้มา
อยู่ที่นี่นานยัง
ก็
โอ๊ย เรียนไม่ได้เล่นอะไรเลยเชงอยู่นั่นน่ะ
เอาไอ้นี่ใส่ให้มือเขา
นี่เหรอ
อืม
ยันนี่เหรอ
ชอบคนนี้เหรอ
เออ
ว่ามึงไม่ต้องใช้หรอก หน้าตามันไม่น่าใช้เนี่ย
เฮ้ย
เอา
ชนะตู
ใส่มือเขา
ฉันอยากรู้แม่หรือพ่อเธอตั้งชื่อให้อ่ะ
ก็ก็คุณพ่อคุณแม่ไง
ใครเป็น
คุณพ่อฮะ
หมายถึงชนะตุใครเป็น
คุณคุณพ่อชื่อซันดะ
ฉันดะ
ซันดะ
คุณแม่ชื่อตุ
คือชื่อตุสึ
ตุสึรวมกันเป็น
ก็เอามารวมกันเป็นชัยตุ
เอายัดใส่มือเขายัดใส่มือมานี่ คอยคุยไปคุยไปเรื่อย
ที่สุกี้
จ้ะ
ก็ นี่ก็ก็เหลืออีกปีเดียวก็เรียนจบแล้วอ่ะ
ใช่
คือ
แต่งเลยปะล่ะ
แต่งแต่งอะไร
แต่งงานกันเลย ชนตุก็ไม่มีแฟนไม่ใช่เหรอ
ผมไม่ไม่มี
ชิซุกี้ก็ไม่มีแฟนเจ้าชิซุกี้ก็พร้อมด้วย
แต่เราไม่กล้าจับมือ
เรากล้า
เฮ้ย ฉันฉันมีของมาให้ อุ้ยอ่านเนื้ออายอ่ะ
เรื่องแค่นี้ไม่น่าอาย
กี้ ทำไมเธอถึง ขาสั้นจัง ฟันเธอทำไมเยอะล่ะ เหาหายยัง แต่ถึงเธอจะเป็นยังไง ฉันก็รักเธอมาก
ไปแล้วเห็นไหมเนาะ
เหรอ
เออฉันบอกนี่ฉันช่วยแกแค่นี้นะ ฉันไม่ช่วยแกแล้วนะพอแล้ว
ช่วยอย่างได้ไหม
อะไรอ่ะ
มีมีข้าวโรงแรมไหม
มียันอยู่ในมือที่ไหนก็ได้
อะไรนะ
มียันอยู่ในมือ
ไหนอะมายัน
มันซึมซับเข้าไปในมือแล้ว
ไม่ซึมซับฉันเป็นคนแบบนี้
อ๋อ อ๋อไม่เกี่ยวกับยันเหรอ
ไม่เกี่ยว
อ้าว
ฉันง่ายๆ
ไป
รู้จะรู้ว่าเธอมีจิตใจฉันนะฉันรักเธอนานแล้วล่ะ
ฉันก็มีใจให้ชาตุฉันไม่เคยมองชายอื่นใดเลยนะ
ฉันบอกแล้วแค่นี้เขาก็รักแกแล้วชนะโตฮะ
ขอบใจแล้วนะขอบใจเธอนะ
อืม
เดี๋ยวเราจะตั้งใจเรียนเลยนะ เพื่อหาอนาคตที่ดีให้กัน รู้ไหม
เธอสอบได้ที่หนึ่งฉันจะสอบได้ที่สอง
ตอนนี้เราอยู่ในวัยเรียนอยู่อ่ะ
สมควรที่เราจะคบกันได้แล้วนะ
อ๋อสมควรที่จะคบกันได้
เราคบกันเป็นระหว่างเรียนก็ได้
แต่เราไม่เลยเถิดขนาดนั้น
บ้าบ้าบ้าอย่าพูดอย่างนั้นสิคบกันปุ๊บก็รักกันแล้วก็โตขึ้นก็แต่งงาน
ใช่
รักกันแล้วนั่งเล่นกันนั่งเล่นกัน ดีใจด้วย
เฮ้ยเดี๋ยว
นี่ นี่ก็หมุนตา
เฮ้ย ไอ้ใจร้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย แกโอ้โห
เฮ้ย ไอ้ใจร้าย
ยิ้มจะมีเลือดใน
เออเออเหมือน
ตัวอะไร
เองเองทำกับฉันไหมฉันจะไม่ต้องแก้
อะไรเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยอย่าทำอะไรนะ
แค้น
เฮ้ยช่วยด้วย
ไอ้ใจร้าย เฮ้ยอะไร
เฮ้ยช่วยด้วย
บอกให้เอาคุกกี้คืนมาเดี๋ยวนี้เลย
แล้ว
เฮ้ย
คุกกี้อะไรอ่ะ
อ่าของฉันมันเอาไป
นี่ของฉัน
ไม่มันโกหกมันเอาไป
ฉันจะตกให้ฉัน
ชิดเร็วชิดมาเร็ว
ทำไมไปโดนเนี่ย
โอ้
ถ้าแกไม่เอาคุกกี้มาคืนมาให้ฉันนะเดี๋ยวแม่เองมานะฉันจะบอกแม่แกเรื่องเรียนด้วย
เฮ้ย
โอ้ยสวยแล้วว่ะเฮ้ย
อ้าวจ้าคุณครูสวัสดีครับ นี่เลย นี่
ชนะโต
ฉันจะบอกแม่แกว่า
ทำไมอ่ะ
เองเนี่ยสอบตกเว้ยเออ
แต่ไม่ต้องบอกหรอก
เสือยัง
ฉันบอกเองก็ได้
ว่าไงลูกครับผม
แม่ครับ การเรียนปีนี้ผมไม่ดีครับถึงขั้นตกด้วย แต่ผมตั้งใจว่าปีหน้าฟ้าใหม่ผมจะตั้งใจเรียนจะเป็นเด็กดีครับแม่
ไม่เป็นไรลูกคนเราผิดแล้วต้องให้อภัยได้
บอกความจริงกับแม่ไป
อ่า สอบตกก็ปีหน้าก็ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีกลับตัวกลับใจเสีย
เรียนใหม่
เพราะตอนนี้ผม
แม่ก็ให้อภัยลูก
อายุครบยี่สิบปีแล้วครับ
ครบยี่สิบแล้วลูก
ครับยี่สิบปีแล้วครับ
แล้วก็อยู่ด้วยกันกับแมงม่อนมายี่สิบปีแล้วครับผม
เอ้ยต้องบวช
ใช่ที่
ยี่สิบปี
เนี่ยรู้จักกันมา
ที่จุกกี้ก็ยี่สิบปี
ชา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 
เออเธอก็ยี่สิบปีเหมือนกันใช่ไหม
จ้า
เออ
ยี่สิบปี แล้วฉันจะบอกเธอด้วยนะ
จ้า
ชลตุ ที่ฉันบอกรักเธออะพยันเนี่ยไม่เกี่ยวเลย
เธอบอกเขาว่า
ฉันรักเธอจริงๆเพราะเธอเป็นคนดี
อ้าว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 
เรื่อง ลูกอมในบ้านที่ให้แม่กินน่ะ
ทำไมอ่ะลูก
มันเป็นลูกอมที่แบบพอพอกินไปแล้วก็จะฟังข่าวร้ายเป็นข่าวดีข่าวดีเป็นข่าวร้ายขอโทษครับ
ใช่ครับคุณแม่
โอ้ไม่เป็นไรลูก
ถึงว่าสิพูดอะไรไปไม่ยอมรับรู้
นั่นไงนั่นไงวันนั้นไง
เอาเป็นว่าเราพึ่งตัวของเราเองไม่ต้อง
ถูกต้อง
ใช่
พึ่งของ
เลย
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
อ่า
อ่า
เออตั้งใจเรียนรักกันไว้ยี่สิบ
มีอะไรต้องบอกคุณพ่อคุณแม่
ถูกต้อง
ยี่สิบปีจะได้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น
ชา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 
ฮ่าฮ่า
อ่าจบไปอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยเลย
ทำกันไปได้แต่ละคนอ่า